พี่น้องเคยมาแล้วพี่น้องเลย ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มเท่ายิ้มยิ้มยืนยืนก่อน
ก็น่าเคยสามคน
สามเรียนสามกัน
เคยปลอมนะนะ
อ่า
ย่างทางซะก่อนอย่าพา
สบายดีสบายดี เออสบายดีเด้อ
สามเคยเด้อพี่น้องนะมื้อนี้ ถือว่าถือว่าสุดยอด
รอปะรอรอปะทะเจ้าบ่าวปลอมกับเจ้าสาวปลอมนะพี่น้องมื้อนี้
เอ้ อาจจะเป็นอะไรบ่อืม
ใช่แหละ ซ่องเฮาอยู่ใช่ปะซ่องเฮาวะ
นะพี่น้อง เออนะช่อง
ซ่องเฮาน้ำจาขิด แจ๋วแจ๋ว
ไปพี่น้อง ย่างลำบากย่างลำบาก
เสียงดีใช่ไหม
พี่น้องเลย
เมเท่าเฮ็ดแล้ว ปัน
พี่น้อง
บอยเขาไปแบ่งกัน
กาฟิวกับมาพอกาฟิวว่ากาฟิว คือมิดจะนอนทั้งยองเบิ่งงานทางล่างเอาจังกันไปเราเก็บภาพทางล่าง เก็บภาพหลังก่อนพี่น้อง ในงานเนาะ น้อง นั่ง เคยบ่ทันย่างมาเลย หลายด่าน น้องมาหาเจ้าสาวเลยพี่น้อง
สาวๆอันโทรนำด่วนว่าซั่นป้า
งานตาแล้วเนาะพี่น้อง นี่บ่อัน
เฮือนหอ
เฮือนหอ
เฮือนหอนี่
เฮือนหอหน่อย
จนได้ดมยาทาว่าได้
เจ้าเจ้าบ่าวคือหลายบ่เจ้าสาวคือ
เจ้าสาวผู้เดียว
สามคือกัน
ว่าทางได้สนะ
เออ
มาก่อนหมู่ได้นะ
ภาพพี่น้อง เคยเถ่า จูคอพี่น้อง อ้าว เคย
บ่มีไผบ่จะได้บ่
อ้าว ผิด ผิดหวังยังไงลวงเนาะ
น้อยสามผัว
โอ้
อ้าวหลายแท้ หลายไปพอเลย
<laughs>
เขาตัวนี้หัวพ่อมาใส่บ่ค่ะ เขาไว้ เด้อไผ่ป้อมเด้อผูกแขนให้เด้อ
จับภาพมันคืน
เปิดประแดดได้นี่
แดดจ้ะ
พัดลมกันมีอันเดียว
ตอนนี้กำลังเห็ด
วัดนโมงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต แต่งกับนางจันทาอายุสามสิบสามอาชีพเห็นหน้าผู้บุตรของเท่าด้วงตาย แม่นางวังปัจจุบันอยู่หน่วยที่สองบ้านบ่อเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต
ไปทางไหน
ค่าสินสอดทั้งหมดมีห้าพันบาทคำหนึ่งบาท
เออ
งัวสามโต เป็นพ่อมือแต่งมี มีเจ็ดเลย เขียนในใบตั้งสองมือพอขึ้นมันเลยสามสามพัน มีคำหนึ่งบาทก็คือจะขอเนาะแต่เขียนเริ่มไม่นี่ทอดคำหนึ่งบาท แล้วงัวหนึ่งโต ยังข้างมีสามหมื่นบาทงัวหนึ่งโต ทรัพย์สมบัติของ
มาในงานเนาะพี่น้อง เอามาฮอดถึงมาได้นี่ พี่น้อง อืม แม่นพี่น้อง อ้าวโอ้ อยากได้ลูกบ่นั่นน่ะ
ง่ายบ่นี่
ต่อโต๊ะ
มาคือได้ลูกไว้แท้นี่
ยังว่า
ฮะ
ได้ลูกไว้เถอะยังว่า
คือเห็ด
หลัง หลังจากที่มาเก็บภาพเคยเนาะพี่น้อง สาวจ้อยนะมาฮอดถึงแล้วสาวจ้อยนะ โอ้
ห้องกับมาเนี่ย มาเด้อ
บรรดาแขกเนาะพี่น้อง
วันนี้นั่งทานดูสิอยู่หัดใจจะขาด มามา
พี่น้องเอ้ยนั่งกันนั่งแขกในงานกะหลายเนาะหลายกว่าบ้านเฮาพี่น้อง จะบอก น้องมินนี่มาไว้อะเนาะพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง อ่าพี่น้องกินแล้ว โอ้ในงานโอ้ ออกมาเลย
มันได้โทรมา ยังได้ไหมนะ เพลงอย่างนั้นดองเพมึงมาซ่าอะไร
งานดาวพี่น้อง
มาไหมเด้อ ได้โทรมาอ่ะ มาว่าสิพานี่
แขกผู้แขกคนหลายพี่น้องเลย เจ๊เกาเหลาพี่น้องเขาก็มาบ่ กลับมาครับ ผมยิงหน่อยเพิ่นเนาะพี่น้องอ้วน พ่อ พบพ่อกับคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ที่แม่บนสกุลสกลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้อง